สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราจะมาตอบโจทย์เรื่องทองทองกันฮะ <laughs> งงไม่ได้มาขายทองทุกวันนี้เชื่อไหมว่าอาหารเราเนี่ยแทบจะทุกอย่างเลยเอาทองมาใส่จำได้ไหมเคยรีวิวโดนัททองคำวันนี้เราก็ได้โจทย์ใหม่มาเห็นอะไรทองทองไม่ได้เลยจะมารีวิวข้าวแกงกะหรี่ทองคำ เขามีเฉพาะ Delivery กับสั่งกลับบ้านวันนี้ก็เลยสั่ง Delivery มาจาก MIDO Mido Omakase ร้านเนี่ยเขาเป็นร้านโอมากาเสะอยู่ที่ตึกเอททองหล่อใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆของก็มาส่งปึ้งวันนี้ก็เลยจะมาเปิดดูแบบเรียวๆ unbox กันตรงนี้ว่าไอ้ข้าวแกงกะหรี่ใส่ทองคำเนี่ยมันจะพิเศษแค่ไหนทั้งร้านเขาเนี่ยก็มีแค่3เมนูนี้แหละเราก็จัดมาให้หมดเลยจัดเต็มสำหรับชาว Dan Neramit นะฮะ นี่นะเขาก็แยกน้ำแกงกะหรี่มาแบบนี้นะฮะนี่ เคลือบทองทองนี่คือทอง 24K คือทองคำแท้ๆนะฮะนี่คือปูนี่คือหมูและนี่คือปลาซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรด้วยนะเป็นปลาตามฤดูกาลทุกอันเนี่ยเป็นการทอดอย่างหมูเนี่ยก็ทอดแบบทงคัตสึนะฮะส่วนปูเนี่ยเขาจะเป็นปูทาราบะเหมือนจะใส่แบบครีมครีมหน่อยแล้วก็ชุบแป้งทอดปลาก็เหมือนกันเป็นปลาชุบแป้งทอดนะชุบแป้งทอดอย่างเดียวไม่พอคือเคลือบทองด้วยเนี่ย เริ่มกันเลยดีกว่าเป็นหมูทอดทงคัตสึนะครับแล้วก็ราดด้วยแกงกะหรี่เรียบร้อยนะฮะมา ไม่ค่อยเผ็ดนวลๆทีนี้ต้องลองชิมหมูทองคำ ข้อดีของแกงกะหรี่เขานะไม่เผ็ดมากไม่ฉุนมากนวลนวล จานต่อมาปูทาระบะนะครับมีเนื้อปูอยู่แล้วเขาก็ใส่ครีมเป็นปูกับครีมนะ แทบไม่ต้องเคี้ยวอันนี้เอาจริงเด็กๆน่าจะชอบนะ ปูบดลงไปรวมกับครีมถ้ากินอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันจะเลี่ยนๆแต่พอเจอแกงกะหรี่เข้าไปเนี่ยเฮ้ยมันตัดรสพอดีเลยต้องใส่ลงไปเลยเนี่ยข้าวแกงกะหรี่เนี่ย เต็มปากเต็มคำมาถึงเมนูตัวท็อปสุดแล้วกันนะตัวนี้เป็นปลาตามฤดูกาลนะครับหูยทองเยอะทองเยอะนี่นะเอาทองนี้เลยนะนี่ ที่เห็นเมื่อกี้เป่าเอานะ เดี๋ยวนะภาพมันจะสวย <laughs> ชอบอ่ะชอบ เฮ้ยโอ้เดี๋ยวจะปิวละอ่ะกินสักที ปลานี้ก็เป็นปลาเนื้อขาวตามฤดูกาลนะมันต้องกินกับข้าวแล้วก็ใส่แกงกะหรี่เยอะๆทองปาดทองไป เฮ้ยเอาจริงนะเหมือนแกงกะหรี่เขาแบบเคี่ยวจนทุกอย่างมันนวลเข้ากันหมดเลยแล้วก็บวกกับข้าวเขาใช้ข้าวดีพอมาเจอกับเนื้อสัตว์อะไรอ่ะมันก็อร่อยไปหมดแถมเวลาแต่งเนี่ยเขาเล่นศาสตร์ทองแบบโอ้โห ไม่ยั้งเลยอ่ะดีดีดี ใครสนใจอยากลองนะครับผมข้าวแกงกะหรี่ทั้ง 3 แบบแบบนี้ก็คือต้องสั่งกลับบ้านหรือไม่ก็สั่ง Delivery นะฮะก็เดี๋ยวฝาก contact ไว้แล้วกันนะใครสนใจก็ไปดูว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรยังไงนะมิโดโอมากาเสะนะครับติดตามกับ Dan Neramit ได้ใหม่นะครับใครอยากจะแนะนำให้ไปกินที่ไหนรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้มานะครับวันนี้ไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ตั้งสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะกินต่อนะเฮ้ย ช่วงท้ายไงลาบปาก <laughs> รออยู่เลยอ้าวมานี่มันต้องมีทองมันต้องมีทอง signature ก็คือทองสาดกันเข้าไปแบบนี้เลย
ขอบคุณครับ
ฟาบป้อนกันด้วยเว้ย นะเดี๋ยวนะ
หอม หอมครับ
คุณคอป เอาหมูไปน้ำแห้งโดนผมดูดน้ำไปหมดนี่ นี่
อื้อหือ
นวลนวลเนียนเนียนนะ อร่อยนะ
อร่อยมากอื้อหือกลิ่นแบบกะหรี่หอมมากครับ
เฮ้ย
กลิ่นเครื่องแกงกะหรี่หอมฮะ
โอ้โห